สวัสดีค่ะวันนี้จะมาเป่าเพลงหมูเด้งกันนะคะแต่เราก็จะมาสอนคนที่เพิ่งเป่าเล่นขั้นพื้นฐานก่อนนะคะ
ความต้องการ แต่มันจะต้องมีความต้องการอะไรเกิดขึ้นแน่นอน ไม่งั้นเรามาลงที่มหาดไทยกระทรวงนี้สำคัญอะไรกับการ
โอเค อย่างเริ่มจากเมาส์อันแรกนะคะ มันจะเป็นเมาส์แบบยาวๆยาวๆนะ
แล้วช่วงท้ายจะตอบคำถาม แต่เมื่อสักครู่ท่านนายกแถลงคุณอนุทินก็ไม่ได้มาร่วมนะครับ
จะได้เห็นนะคะแบบนี้ อันนี้ต้องอยู่ด้วยกันนะคะประกอบต่อได้
ก็ต้องชี้แจง
ถ้าใครหลุดบอกว่า
ยืนยันว่าพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคที่
ถ้าใครหลุดไม่ต้องเห็นตรงนี้นะคะ เพราะมันไม่ได้แกะมันแค่ต้องใส่เข้าไปแบบนี้
ให้การสนับสนุน
ส่วนอีกอันหนึ่งนะคะ
รัฐบาล อย่
จะเป็นเมาส์แบบว่า
างชัดเจนที่สุด
แบบนี้ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็จะเป็นกล่อง
ตัวผมเอง ผมก็
เเพลง
ยืนอยู่เคียงข้างท่านนายกรัฐมนตรีในทุกสถานการณ์
แล้วก็จะ อันนี้เป็นกล่องนะคะ มันจะมีถุงกับกล่อง
เวลาแถลงข่าว
เนี่ย ตรงนี้คือ
ยังไงดี
เอ้ย ตรงนี้คือที่เก็บเมาส์สั้น
ก็มีผมยืนอยู่ตรงนี้ ทีนี้ท่านบอกว่าท่าน
ตรงนี้คือที่ เอ้ยตรง
ต่อจากนี้ไปท่านจะให้เป็นหน้าที่ของโฆษกรัฐบาล
อะไรนะ ตรงที่มันเป็นเส้นๆอันนี้ค่ะ
นะครับ
เป็นที่เก็บเมาส์ยาวนะคะ
วันนี้ไม่มีผมเลย
เนี่ย เมาส์ยาวสียาง โอเคค่ะ
อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะคะเป็นโพสต์จากคุณกรณรงค์ศรีสง่างามกิตินะคะคุณผู้ชมก็เป็นคนที่อยู่ในพรรคภูมิใจไทยนี่แหละ
แล้ว ถ้าซื้อมาก็จะมีผ้ามาด้วยค่ะของพี่ของเนี้ย ส่วนเป่าเนี่ยก็จะเป็นเป่าของคนอื่นเลยแต่ที่โรงเรียนพี่
จริงๆคุณพ่อท่านนายกด่วนเนาะ เสี่ยปูสมศักดิ์ศรีสง่างามกิติวันนี้คุณลูกบ้างนะคะ
ก็จะเป็นแบบว่า จะเป็น นูนๆเนี่ย เหมือนสายเป่าเนี่ยแต่ไม่ใช่คล้ายๆนะ
คุณลูกค่ะท่านผู้ชม คุณกรณรงค์นี่พี่น้องกับคุณธรรมนะรองประธานสภานะคะโพสต์เรื่องราชสีห์กับหมี
โอเค มาเริ่มเป่ากัน เดี๋ยวจะต้องใช้สายยางนะคะเพราะว่าจะได้เห็นเมโลเดียนกัน
อย่าลืมว่าราชสีห์ก็เคยต้องพึ่งหมีราชสีห์คิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่ที่สุดในป่าจนวันที่เขาติดกับดักของพรานและไม่มีใครช่วย
นิดนึง โอเค โอเค
นอกจากหมีตัวเล็กๆที่เคยไว้ชีวิต
เราจะมาสอนก่อน ฟอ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 
ในวันที่เรามีอำนาจเรามักรู้สึกว่าเราไม่ต้องพึ่งใครแต่ชีวิตเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและซับซ้อนกว่านั้น
ฟอฟอฟอ ฟอฟอฟอโด ฟอโด ฟอโดฟอโดฟอฟอ
บางครั้งคนอยู่นอกสายตาอาจมีค่าที่สุดในวันที่เราล้ม
ฟอ อันนี้นะ
เขา ชีวิตไม่ได้สอนเรื่องความเมตตาแต่มันกระซิบบอกว่า คุณผู้ชมครับมีรายงานว่าตั้งแต่ช่วงประมาณสักสายๆวันนี้
โอเค อีกเพลงหนึ่งนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือว่ากฟผ.
อันนี้จะเป็นเซามาจากที่โรงเรียนเลยมีเซามาจากที่โรงเรียนนะคะ
สาขาอรัญประเทศรับแจ้งว่าการไฟฟ้าฝั่งปอยเปตจะขอเจาะ
มาหนึ่งสองสาม โอเค
22 กิโลโวลต์วงจร AIA 40 ที่บ้านคลองลึกอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วจะขอหมดตั้งแต่ตี 3 เพื่อทดลองตัดไฟฟ้าจากภายในกัมพูชาเอง
ติด
ควบคุมการจ่ายไฟฟ้าอยุธยาพิจารณาแล้วไม่ให้ดำเนินการปลดระบบครับและให้แจ้งผู้ปฏิบัติงานขอปลดไฟฟ้ามาลงนามเป็นลายลักษณ์อักษรต้องแจ้งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของไทยอย่างเป็นทางการก่อนจึงจะดำเนินการได้
ได้แค่นี้จะ อันนี้จะเป็นตอนที่เพิ่งเข้ามานะ นะถึงว่า
จากการตรวจสอบของการไฟฟ้าฝ่ายไทยตอน 6 โมงเช้าวันนี้ก็ทราบว่า
โอเคค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย
ปัจจุบันเนี่ยทางกรุงปอยเปตจังหวัดบันเตียเมียนเจยกัมพูชาได้มีเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าปอยเปตปลดการใช้ไฟฟ้าบริเวณบ้านคลองลึกไปแล้วทั้ง2วงจรครับ
อีกเพลงนึง
ผมก็ไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อวงจรยังไง
<laughs> โอเคค่ะ